สวัสดีค่ะ โค้ชหมอตุ้ยณัฐยานักสร้างความสุขและความสำเร็จด้วยธุรกิจ moomall ค่ะนะคะ วันนี้หมอตุ้ยจะมาคุยถึงเรื่องธุรกิจ moomall ค่ะ นี่คือโอกาสที่จะปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินของคุณค่ะ โลกอนาคตของอีคอมเมิร์ซเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ moomall เป็น เอ็ม แอล ซี ครั้งแรกของโลก ที่เขาเรียกว่า Multi Level Consumer Network นะคะ แอปพลิเคชันพารวยยิ่งแชร์ยิ่งสร้างรายได้นะคะ วันนี้นะคะเรามีทีมที่จะพาคุณประสบความสำเร็จ เรามีทีมที่ชื่อว่า เอ็ม บี เอ moomall Business Academy มีเว็บไซต์แล้วก็เครื่องมือออนไลน์ ฟรีนะ มีเว็บไซต์ขยายทีมออนไลน์ มีทีม digital marketing มีสื่อการตลาดออนไลน์ที่มีคุณภาพ และที่สำคัญเรามีทีมโค้ชที่ปรึกษามืออาชีพ เรามีทีมที่แข็งแกร่งค่ะ พร้อมที่จะสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จ คนธรรมดาก็ทำได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจ moomall คือโอกาส โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ เขาบอกว่ายุคนี้หมดยุคที่จะมาแข่งขันกันแล้วนะ มาแข่งกันเก่ง ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องชวนกันมาสร้าง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาความสำเร็จ ปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และอยากมี Passive Income ค่ะนะคะ มาร่วมทีมกับพวกเราค่ะ วันนี้นะคะเป็นเพื่อนกับเราทาง Facebook ก็ได้ ทาง ไลน์ ก็ได้ หรือติดต่อมาทาง Google Doc และถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลนะคะ คุณสามารถกรอกข้อมูลทางเว็บไซต์ขยายงานของเราฟรีค่ะ และเมื่อคุณมาร่วมทีมกับเรา คุณก็จะได้เว็บไซต์ขยายงานฟรีอีกต่างหากค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ นี่คือโอกาสนะคะ เขาบอกโอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าคุณไม่ชิมมันก็ละลาย โอกาสของการเป็นเศรษฐี โอกาสของการสร้างรายได้แบบง่ายๆ มือถือเครื่องเดียวสามารถทำเงินล้านได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ มาร่วมทีมกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ